Okay, let's go.
ก็ดีใจครับที่ได้มาในงานเปิดตัวแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าอุ๊ยถ้าไม่ได้มาเราจริงเราไม่รู้เลยนะว่าแบบว่าทาง
ใช
Shopee กับ Zense มีแคมเปญดีๆแบบนี้
่
แล้วก็จริงๆมันคุ้มมากในการแบบเสีย10 บาท แล้วจะแลกกับโชคที่จะได้มา แล้วก็จริงๆพอมารู้แก่นของมันจริงๆคืออยากให้คนไทยทุกคนอ่ะมาเชียร์สนุกไปด้วยกันกับมหกรรมซีเกมนี้ก็ผมรู้สึกว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมกันเยอะๆครับผม
ใช่กันครับก็ ตื่นเต้นนะว่า คนที่จะเป็นเศรษฐีใหม่คนนั้นจะเป็นหนึ่งในเราสองคนหรือเปล่า
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่ะมาร์คออมครับผลงานตอนนี้มีอะไรติดตามชมกันได้จากเราบ้างครับอัปเดตหน่อยครับ
ผลงานตอนนี้ผมมีซีรีส์ของปีนี้ที่ถ่ายจบไปแล้วนะครับมูเตเลิฟครับเมสกายกับพีมนะครับเล่นด้วยกันก็ติดตามน่าจะใกล้ใกล้เร็วๆนี้นะครับ ที่จะ on air นะครับ
character หรืออะไรเป็นประมาณไหน
character ก็เป็นเหมือน content creator ที่ชอบแบบว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็ชอบไปแฉนู่นแฉนี่อะไรเงี้ยก็เป็น character ใหม่ๆ แล้วก็น่าจะมีอะไรให้เล่นแล้วก็มีอะไรให้แฟนคลับน่าจะเซอร์ไพรส์เยอะพอสมควรครับ
สำหรับโอมเองก็ซีรีส์ Dare You Today นะครับเล่นกับพี่จุงแล้วก็พี่ดังนะฮะโอมเองเล่นเป็นน้องชายพี่จุงซึ่ง เนื้อเรื่องมันเป็นเกี่ยวกับแบบมันก็คือกึ่ง horror หน่อยๆกึ่งสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยโอมรู้สึกว่าตั้งแต่ถ่ายมารู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกมากแล้วก็เข้มข้นมากๆมันมีโอมได้เล่นเองทั้งแบบฉากที่เสียน้ำตา
อืม
ฉาก เหมือนจะโดนแบบฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเอาฉากเนี้ยใครแบบ
เออเออ
ใครชอบลุ้นนะสนุกแน่นอนเรื่องเนี้ย
ก็ฝากติดตามชมกันเนาะ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับของทั้งโอมและของพี่มาร์ค
ครับผม ขอบคุณครับ
แป๊บนึงพี่ถามก่อนแป๊บนึงเป็นไงบ้างกับกิจกรรมตอนเช้าของค่ายเรา
ครับ
ที่ต้องออกไปวิ่งกันทุกวันมันเป็นไฟต์บังคับหรือว่ามัน
อ๋อ
อ๋อ WC Running Club
เป็นหรือว่ามัน
ไปวิ่งเองครับผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีไงให้ทุกคนแบบว่าได้รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยใช้เวลาตอนเช้าครับผม
จริงๆมาร์คเป็นสายปั่น
อมเป็นสายปั่น
โอม
โอมสายปั่น
ปั่นจักรยาน
มาร์คเป็นสายวิ่งไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างใครเป็นคนเริ่มพี่อาร์ม
พี่อาร์มเป็นคนเริ่มป๊าป๊าเป็นคนชวนทุกคนแหละว่าเอ้ยถ้าใครว่างก็มาจอยได้เป็นแบบกรุ๊ปเล็กๆก็ต้อนรับทุกคนที่จะเข้ามาเลยนะทั้งในค่ายหรือเพื่อนๆแต่ละคนเองก็มาได้หมดเลยครับ
แต่หลังๆมาเริ่มไม่เล็กแล้วครับมากสุดอะ18 คนนะ
เออจริงๆใหญ่มาก
ใช่ วิ่งกันมินิมาราธอนอะ
แต่บางวันก็เหลือสองคนก็มีอะ
ใครบ้างอาจจะ
ผมกับพี่อาร์มวิ่งเลียบคลองแสนแสบ
แล้วถ้าคนอื่นก็ไปไหนกันหมดนะ
ก็มี ก็แล้วแต่คนว่างไงแบบบางคนมีงานเอ้ยวันนี้งานเช้าหรือว่าวันนี้ต้องออกกล้องอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้มาแต่ละ
แล้วใครเป็นขาประจำ
พี่อาร์มนี่แหละค่ะประจำเลย
เขาเป็นเพจก็ต้องเป็นขาประจำ
เขาเป็น head เลย
คนอื่นไงที่แบบว่าแวะเวียนมา
พี่บุ๊กที่โอมเห็นบ่อยพี่บุ๊ก
พี่บุ๊กไม่เห็นแล้วหลังๆตั้งแต่น่า
เหรอ
สกายอ่ะ
จะเขาน่าจะฟื้นตัวอยู่ว่าไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไปใช่ไหมแล้วเขาน่าจะค่อยๆฟื้นตัวอยู่
อืม
แล้วก็น่าจะเจอ ใครบ่อยอ่ะ
พี่เต
พี่เตก็มาปะปาย
ไม่บ่อยพี่สกายยังไม่บ่อยเลย
สกายก็ปะปาย ปรับไปหมดผมไม่เคยมา
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่มาเลย
โอว่าคนนั้น
คนงานเขาแน่นงานเขาแน่น
งานยุ่งงานยุ่ง
งานยุ่งกับไม่ตื่นคืออะไร
ถ้าเห็นผมไปแล้ว
โอว่างานยุ่ง
งานยุ่งงานมันเหนื่อยไงเราต้องพักผ่อน
โอเป็นคนขยันไม่มีทางไม่ตื่นครับ
ใช่
พอไปวิ่งอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างมันต้องมีจุดโฟกัสยังไงหรือว่ามันวิ่งเพื่อสุขภาพหรือวิ่งเพื่อที่จะ
ของมาร์คเองอ่ะมาร์คตื่นไปวิ่งเพราะว่ามาร์คเป็นคนนอนไม่ค่อยดีช่วงหลังๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากปรับเปลี่ยนเวลานอนแต่ก็ไม่รู้สึกจะตื่นเช้ามาแล้วจะทำอะไรก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าตื่นเช้ามาแล้วออกไปวิ่งก็โอเคแหละมั้งก็รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตอ่ะบางทีแต่บางวันก็ตื่นเช้าต่อให้ป๊าป๊าไม่อยู่อย่างเงี้ยผมก็ตื่นเช้าแล้วก็ผมก็ตื่นมาทำความสะอาดห้องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็
เมื่อเช้าเขาตื่นไปยกเวทมา
เออใช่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 
น้องต้องตื่นเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เพิ่งมาหลังๆเนี่ยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเออพอตั้งแต่เลิกเป็นนักกีฬาเนี่ยผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าเราออกมาเยอะเกินเรารู้สึกเบื่อแล้วก็ รู้สึกว่าร่างกายมันก็ไม่ fresh เหมือนตอนเป็นนักกีฬาแล้วอะเราก็ต้องพยายามกลับมา maintain เหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องทำงานต้องใช้ energy อยู่
จะล่ำสู้โฟร์เหรอ
ก็ต้องรอดูต่อไป
เห็นเป็นยังไงเมื่อวาน
อะไรนะ
เห็นเมื่อวานร่างเขาเป็นยังไงบนเวที
โอ้ เขาต้องใช้ไงเพราะว่าซีรีส์เขาต้องถ่ายแล้วบอกเรื่องเขาเปิดกล้องไปแล้วไงที่เป็นคุณชายเจ้าชายอะเขาก็บอกว่าต้องใช้ร่างกายเยอะ
เขาบอกเขาอ้วนขึ้น
อ้วนอะไรโหซิกแพคเป็นก้อนขนาดนั้น
แต่เขาว่าเป็นก้อน
ไม่อ้วนเป็นก้อน เป็นแพ็คแล้วกันเป็นอะไรเป็นก้อนเออเป็นก้อนแหละใช่
ทำไมเราดูตามใจน้อง
โฟร์เหรอก็รักมันก็ผมเห็นมันมาตั้งแต่แบบ เออแบบเด็กอะ เด็กมากๆคือเหมือนจบมัธยมปลายด้วยอะไรมันจะเห็นมันเด็กแล้วรู้สึกว่ามันโตขึ้นเยอะมากก็เก่งขึ้นเยอะมากอืม
น้องแกล้งอะไรเราก็เลยไม่ว่าอะไรน้อง
ก็ยอมเพราะว่าเคยโดนมันงอนเมื่อก่อนไง
มันงอนยังไงไปแล้ว
ตอนที่มันเด็กๆมันชอบงอนไม่ค่อยคุยแล้วแต่มันจะเป็นงอนแบบไม่เอามันจะมายุ่งเอาอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักเราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันทำให้มันงอน
โดนแกล้งในงานวันเกิดล่าสุดก็ไม่
ไม่โกรธเล่นมันแกล้งผมอย่างนี้อยู่แล้วมัน
มันแกล้งอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ปกติ
ตอนที่เราถือเค้กกันนะ
ใช่
ก็แกล้งอย่างนั้นนะ
ปกติอยู่แล้ว
เออ
แล้วมันก็น่าจะรู้แหละว่าพอเป็นผมเนี่ย
จะไม่โกรธ
ไม่โกรธด้วยแล้วแฟนคลับก็ไม่น่าอะไรด้วยเพราะเออเป็นมาร์คภาคินน่ะเขาจะอะไรกับผมอ่ะ
โกรธ
ก็ไม่น่าอะไรกับผมหรอก
ทำไมมันตอนนั้นมันรู้สึกไงตอนที่เขาฝากมา
ก็ตกใจแต่หมายถึงว่ามันก็เล่นกันข้างหลังปกติอยู่แล้วแต่พอมาทำหน้างานก็เออตกใจแต่ก็ไม่ได้โกรธเครื่องอะไรเพราะว่า เออผม ไม่ค่อยอายอะไรเท่าไหร่ด้วยแหละ
ก็คือคำถามไม่ได้
ขำๆขำๆได้แฟนคลับก็ขำๆอยู่แล้วพอเป็นผมอะ
สุดท้ายแล้วจะว่าเขาฝากมาเขาอยากดีเบตกับเรา
จาว่า
จะว่า ผมจะว่าอะไรจะว่า
แพรวา
จะว่า
จาว่า คือใคร
เซิร์ฟ
อ๋อจะเซิร์ฟจาว่า
เขาบอกเขาอยากดีเบตกับเราเพราะเห็นว่าคุณเก่ง
ว่า หรอจาว่าเนี่ยนะ ไม่รู้เลยเจอไม่ค่อยคุยกับผมปะ เวลาตอนเจอจาว่าไม่ค่อยกล้าคุยปะ
จะว่าเขากักเขา ปากเก่ง
ตอนรับหลัง
รับหลังกับ
อ๋อแต่
ตอนนั้นเขาก็ทำได้นะเขาบอกว่าเขาบอกไฟได้เขาบอกว่า
เขาเป็นน้องรักของโอม
จริงเหรอ อ๋อไม่น่าเอาหนูปกป้องเหรอ
อยู่ไม่อยู่ในกองอะพี่ม้าบอกว่า
ไม่
มึงคายตะขาบให้จาว่าเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่โอมภวัตก็จะมีพร้อม โอมจีก็จะมีจาว่า
เออ เออ
ที่เหมือนกันมากๆอยู่ในกอง
ใช่เหมือนเป็นแบบเด็กแบบเด็กปั้นเด็กปั้น
อ๋อเด็กในสังกัดเหรอ
เด็กปั้นเหมือนจริงคล้ายๆโอมเลยอืม
ทำไมอะโอมเป็นคนยังไง
ปากคอเลาะร้าย เป็นแต่ว่าจริงๆไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็นิดนึง
แล้วโอมคิดว่าศิษย์เรามาเจอกับมาร์คไหวไหม
อะไรนะครับ
ศิษย์ของเราอะมาเจอกับมาร์ค
โอมขอฝึกหัดอีกหน่อย อันนี้ โอมรู้สึกว่าจาว่ายังมีความ พูดไปเรื่อยไปหน่อยแต่ยังไม่เจ็บมาก นะโอมให้น้องฝึกเรียบเรียงใจความแล้วยิงไปทีเดียวเจ็บๆดีกว่า
เจอกันแน่
เจอแน่ครับผม
โอเคครับเสิร์ชครับขอบคุณครับ
งาบ